สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ รู้สึกว่า iRO นะครับจะอัปเดต เขา จับกล่อง OCP มาใส่ใน Cash Shop นะครับ เราไม่มี point เลยนะครับ แต่อยากได้ของ OCP มาใช้นะครับ กล่อง OCP ก็มีหลายอันเลยนะครับ มีหลายกล่องแต่ละกล่องก็จะมี rare และมีของใช้ต่างๆ นานาอยู่ในกล่องนะมีแต่ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ อยู่ที่ว่าใครจะเลือกเปิดกล่องไหนแล้วก็จะลุ้นของชิ้นไหนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะ ไปแนะนำการเติมเงินกันก่อนดีกว่านะครับ ไปกันเลย ครับเราก็เข้าสู่เว็บนะครับของ Warp Portal นะครับก็คือเว็บที่ให้บริการ Server Inter อยู่ตอนนี้นะครับ เป็นของ Gravity นะครับที่เราเล่นกันนะครับ ก็เข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้ทำการล็อกอินนะครับ โดยนะครับ เดี๋ยวเราจะแนะนำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ใครที่ยังเติมเงินไม่เป็นก็ มาดูคลิปนี้กันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเมื่อเข้ามาเนี่ยในเว็บนะครับ ให้กด ไปที่ เมนูล็อกอินนะครับ กดเข้าไปที่เมนูล็อกอิน จากนั้นก็กรอกอีเมลแล้วก็password ของเราที่ทำการสมัครในเว็บนะครับ ไม่ใช่ ID ในเกมนะ ที่เราสมัครไปแล้วนะครับ ก็ กรอกเข้าไปแล้วก็กดคำว่าล็อกอินนะครับ ส่วนใครที่สมัครผ่าน Facebook ก็ กด continue connect with Facebook ได้เลยนะครับ มันก็จะล็อกอินเข้าไปข้างในนะครับ จากนั้นนะครับก็จะเข้าสู่ คำว่าล็อกอินสำเร็จก็คือมันจะมีคำว่า welcome นะครับ ก็คือยินดีต้อนรับ จากนั้นเนี่ยก็เราจะเติมเงินเนาะเราก็จะกดไปที่ปุ่ม power up นะครับ จากนั้นก็จะโผล่เมนูนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะแสดง ID ของเกมที่เราสมัครเอาไว้นะครับ อย่างเราเนี่ยสมัคร Ragnarok Online ปกติมันก็จะเขียนว่า RO1 อะไรเงี้ยนะก็จะมี Welcome ก็คือ ชื่อของ เว็บที่เราหมายถึงว่าชื่อที่เราใช้ในเว็บนี้นะครับ แล้วก็จะมี WP ก็คือ Warp Portal นะครับ Energy นะครับ Balance 0เนี่ยก็คือเรายังไม่ได้เติมเนาะยังไม่ได้เติมเข้าระบบ นะครับก็เติมเข้าในเว็บ จากนั้นเนี่ยก็ เราก็จะทำการเติมนะครับ ตอนนี้ก็เช็คอะไรให้เรียบร้อยเป็น ID ของเราปกติเนาะก็เลื่อนลงข้างล่างได้เลยครับ นะจากนั้นเนี่ยเราจะแนะนำการเติมแบบผ่านบัตร Go Cash นะครับ ซึ่งสะดวกสบายมากๆเลยนะครับ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยนะครับ นี่เวลาที่มาตรง select your payment นะครับ method นะครับ ก็คือเลือกวิธีเลือกช่องทางที่จะเติมนั่นเองนะครับ กดเราจะแนะนำวิธีการเติม Go Cash Card นะครับ ก็คือใช้รหัสบัตรนั่นเองนะครับ ซึ่งประหยัดเหมือนเดิมนะครับ ก็ติ๊กตรงนี้แหละนะครับนี่ Go Cash Game Card นะครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนิดหน่อยนะครับ ก็จะเจอนะครับ ตรงนี้ก็จะเลือกจำนวนนะครับ เลือกจำนวน ราคาที่เราจะเติมนั่นเองนะครับ พอเลือกได้แล้วเนี่ยกดคำว่า next นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะโผล่นะครับอธิบาย ขึ้นมานะครับ ก็เลือก place order ไปเลยนะครับ ตามนี้เลย นะครับ จากนั้นเนี่ย ก็จะโผล่นะครับหน้าต่างขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ จะสังเกตให้ดีนะครับ มันจะมีอยู่ประมาณ 2 ช่องนะครับ ก็คือ ช่องทางซ้ายกับช่องทางขวานะครับ ถ้าเป็นช่องทางขวาเนี่ยจะเป็น คนที่เป็นสมาชิกของ GoCash อยู่แล้วเนาะ แต่เราเนี่ยยังไม่ได้สมัครสมาชิกของ GoCash นะครับ ก็คือสมัครคนที่เป็นสมาชิก GoCash เวลาเขาเติมเนี่ยมันก็จะได้เขาเรียกอะไรสะสมคะแนนของบัตรอะไรอย่างนี้ไปนะแต่ว่าเราไม่ได้ไปสมัครสมาชิก เราก็จะเติมช่องซ้ายนะครับ เห็นไหม ช่องซ้ายคำที่มี redeem นะครับมีช่องว่างๆนะครับอยู่นะครับ จากนั้นเนี่ยให้เรานะครับไปซื้อนะครับรหัสจากพ่อค้าที่ขายรหัสบัตรนะครับ จะซื้อ เป็นเขาพ่อค้าเขาจะให้เป็นโค้ดมาให้เราเอามากรอกนั่นเองนะครับ นี่เมื่อกรอกเสร็จแล้วนะครับ ก็ กด redeem ได้เลยนะครับ ก็มาถึงเมนูต่อไปก็คือการยืนยันนะครับว่าจำนวนที่เราเติมอ่ะมันโอเคไหมนะครับ มันถูกต้องไหม แต่ว่าถ้าเกิดว่ากรอกรหัสบัตรถูกเนี่ยก็จะขึ้นนะครับว่ากี่ดอลลาร์อะไรเงี้ยกี่ US อะไรเงี้ยนะครับ มากด confirm เข้าไปได้เลยครับ เมื่อ เติมเสร็จแล้วนะครับ เมื่อเติมเสร็จแล้วเนี่ย ก็ มันก็จะบอกว่า success นะครับ เห็นไหมไอตัวสีฟ้าๆคำว่า success ก็คือสำเร็จแล้วนะครับสำเร็จแล้ว ทีนี้เราก็จะกดเข้าไปในตัวเว็บที่เรา ล็อกอินเข้ามาตอนแรกนะครับ กด return to warp portal ได้เลยนะครับ จากนั้นก็จะโผล่เมนู ตรงนี้ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ายอดของเราที่เติมนะครับ WP Energy ก็คือมันจะแสดงให้เห็นว่าเราเติมไปเท่าไหร่นะครับ จากนั้นเนี่ยก็มาดูทางด้านขวานะครับ เราเลือก ID ที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลง point นะครับ แปลง point เป็น point ในเกม เป็นค่า point นะครับ เป็น point ที่ซื้อของ cash ในเกมนะครับ เราก็จะมาทำตรงนี้นี่แหละนะครับ กดเป็นรูปบวกนะครับ กดรูปบวกเข้าไปเลยนะครับ ทีนี้มันก็จะมาโผล่ให้เราแปลงค่านั่นเองนะครับ ก็เลือกจุดที่เรา เขาเรียกอะไร มันจะมี ช่องให้เราติ๊กนะ ถ้าเกิดว่าเรามีตามจำนวนในช่อง ที่มัน โผล่มาให้เราติ๊กเนี่ย ก็ติ๊กได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าจำนวนมันไม่ใช่นะครับ เราก็ต้องมากรอกตรง input amount ด้วยตัวเองนะครับ เมื่อกรอกเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้กด convert ได้เลยนะครับ กด convert นะครับ เพื่อจะแปลงค่าเป็น point ในเกมนะครับ เพื่อจะไปซื้อของ cash นะครับ เมื่อเราแปลงค่าเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมาโผล่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าตรงหลังบวกเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็น point ที่เราถูกแปลงก็คือมันจะเป็น point ที่ซื้อของในเกมนะครับ ทีนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ก็จะสามารถ ดึงของ cash ดึงกล่อง OCP ดึงกล่องนู่นกล่องนี่นะครับดึง อะไรก็ตามที่เราจะใช้จะซื้อนะครับ ก็จะเอาไปซื้อได้นั่นเองนะครับ ทีนี้ก็มาดูเราจะแนะนำนะครับ ร้านค้า ที่หลวงลุงมั่นใจแล้วก็ราคาประหยัดถูกและดีนะครับมากๆนะครับ ก็นี่เลยนะครับ Nobel Top Up Service นะครับ ก็คือเพจ Nobel เติมเกมนะครับ ก็คือผู้สนับสนุนของหลวงลุงนั่นเองนะครับ ยังไงก็ฝากนะครับ แนะนำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม PC เกมมือถือนะครับ จะเป็นการ เติมผ่านเกม Ragnarok Server Inter Server Thai GGT แล้วก็ MSP ก็มีให้บริการเหมือนกันนะครับ ยังไงเข้ามาแล้วก็สอบถามกันได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าถ้ามีคลิปอะไรแนะนำใหม่ๆ เราจะลงคลิปกันให้ดู ยังไงอย่าลืมฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ